สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้เช้านี้ฝนตกหมักเลยครับ อายุริอายุริมาหาแล้ว ยูริกับก้อนเงิน ยูริกับก้อนเงินมาเดินเล่น ฝนตกฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ น้องยูริไปไหน ระวังเปียกฝนนะลูก ยูริไปไหนครับ ก้อนเงินเดินตามน้องไปเลย มาเร็วไปที่ไหนกันมานี่เร็ว ยูริตัวโตมากครับ ได้เวลาทำหมันแล้ว <laughs> ก้อนเงินกับยูริแย่กันเล่นอีกแล้ว <laughs> ก้อนเงินกับยูริแย่กันเล่นอีกแล้ว ก้อนเงินรักน้องมากเลย ไปที่ไหนกันลูกเดินไปที่ไหนกัน เดินไปที่ไหนกันลูกเดินไปไหนกันเร็วเร็ว ยูริครับ ก้อนเงิน ก้อนเงินหวัดดีก่อนลูก ก้อนเงินหวัดดีเลย ก้อนเงินหวัดดีก่อน หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว ไปหาสยามกันเร็ว สยามอยู่ที่ไหน ฝนตกนะลูก ฝนตก ฝนตกจะมาทำอะไรเนี่ยจะมาขโมยปลาเหรอ ก้อนเงินกับยูริ เล่นกันเนาะ หาสยามก่อนไปหาสยามดีกว่าไป สยามอยู่ไหนอยู่โน่นสยาม สยามชอบมาดูปลานะครับ ปลากินอาหาร สยามแอบมาขโมยปลาเหรอ สยามแอบมาดูปลาขโมยปลา สยามขโมยปลาบ่อยนะเนี่ย ยูริ ยูริมาขโมยด้วยเหรอ ธรรมชาติตอนเช้าฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ววันนี้สงสัยจะตกทั้งวันแล้วเนี่ย สยาม สยามจะขโมยปลาอีกแล้ว สบีออกมาแล้ว เอว อ่อนเหรือลูกอ่อนเหรอ หืม อ่อนพอแล้วสัตวีนี่ เอ สัตวีนี่ขี้อ่อน กินข้าวหรือยังลูกหืม กินข้าวหรือยังฝนตกจะไปไหนเด้อ ระวังเปียกฝนนะ ครับ ระวังเปียกฝนนะครับ ก้อนเงิน ก้อนเงินจะมาเล่นกับ ก้อนเงินหวัดดีครับ สัตวีกับยูริเล่นกันนะครับ <laughs> แย่กันเล่น ขนุนไม่ไปไหนเลย ขนุนเด็กไม่ดื้อ ไม่ออกไปเล่นไหนเลยไม่ไปไหนไกลเลยชอบอยู่ในกรง แต่ไม่ได้ขังไว้นะครับ กรงยังเปิดไว้เลยเขาไม่ชอบออกข้างนอกเขาชอบเล่นอยู่ในกรงอยู่นอนในกรง ครับมีอะไรลูก ครับพูดอะไรลูก ครับพูดอะไรครับ วันนี้หวยออกอะไรลูก หืม วันนี้หวยออกอะไรลูกหืม วันนี้หวยออกอะไรบอกพ่อสิ ขนุน ขนุนบอกพ่อสิหวยเลขออกเลขอะไรลูก ฮะ เลขอะไรนะแปดมีเด้อลูก เออแปดเออแปดมีเด้อแปดอะไรลูก แปดอะไร แปดอะไรแล้วลูก ฮะ แปดอะไรนะ แปดห้า ห้า ห้าแล้วอะไรอีกอะลูกขออีกตัวสิ แปดห้าอะไรลูก ขออีกตัวลูกอะไรอะไรนะ อะไรอ่ะ เร็วๆ เลขอะไรลูกเลขอะไร ฮะ ไหน ไหน ไหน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  ไม่ออกกรงเลยนอนเล่นอยู่นั่นเหรอ ก็เงินมาแล้วนะก็เงินมาแล้วนะ เงินตามมาตลอดเลย มาลอยมาอยู่ตรงนี้ เนยอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ชอบอยู่ตรงนี้เหรอลูก เลย ครับ ครับ อืม รถตัวใหญ่มากเลย หนักเบ้อเลย ข้าวหรือยังลูก แม่ข้าวกินหรือยังครับ ฝนตกอย่าไปไหนนะวันนี้ฝนตกเยอะเลยนี่ ก็เงินก็ตามมาด้วยอีกแล้ว ก้อนเงิน ก้อนเงิน แล้วก้อนเงิน ก้อนเงินเล่นกันไหม ก้อนเงินเล่นกันไหมครับ พาไปดูเด็กๆอยู่ในห้องนะครับ เด็กๆรุ่นมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วรุ่นมาหาพ่อแล้วออกมาพ่อแล้ว ก้อนเงินดูแลน้องดีๆนะเด้อ ก้อนเงินดูแลน้องดีๆเด้อ เด็กๆกินข้าวแล้วกินข้าวอิ่มกันแล้ว มาลูกเร็ว มาแล้วลูกมาเร็ว แข็งแรงนะครับ มาเข้ามาในลูกเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวทำอะไรลูก หืม เสื้อลายเพชรนิน เพชรนินจินดา เพชรนินจินดาน้องทองมาทองรวย <laughs> เด็กๆทุกตัวแข็งแรงดีนะครับเล่นกันครับ มาลูกเร็วมาเร็ว ไหนใครอิ้วอยู่ไหนใครอิ้วอยู่ไหนใครอิ้วอยู่ไหน ใครอิ้วอยู่ไหนลูก หืม ใครอิ้วอยู่ไหน น่ารักจังเลย เด็กถูกแม่ทิ้งใครมาปล่อยไม่รู้ ใครเอาลูกมาทิ้งนี่หืม พาลูกมาทิ้งใจดำจังเลยนะลูกเนาะ แม่หนูก็ไม่มีเนาะ แม่หนูอยู่ไหนพ่อหนูอยู่ไหนเนาะ อยู่กับพ่อนี่ลูก อยู่กับพ่อเนาะ อยู่กับพ่อพ่อดูแลทุกตัวเลยเนาะ อืม ตัวโตแข็งแรงดีนะครับ กินดีด้วย กินเช้านี้ถ้ากินท้องป่องเลยเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ย ท้องป่องทุกตัวเลย <laughs> ตามแล้วตามแล้วไปที่ไหนก็ตามมาแล้ว ก็เงินมาดูแลน้องเร็วขึ้นมาเร็ว เงาเงาเงา เงาเงา เพชรนินจินดา ทองมาทองแดง อะไรไม่รู้ชื่ออะไรกันเนี่ยอืม สีมันกันหมดตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย ทำเหมือนกันหมดเลยครับ เข้ามาเร็วลูกเข้ามาเร็ว แม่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 อ่อนเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหัวหน้า เดี๋ยวเป็นหัวหน้านะครับ อืม น้องแม่แม่แม่แล้ว เดี๋ยวเป็นหัวหน้าเลย น่ารักจังเลยครับ สำหรับคลิปนี้ดูความน่ารักของเด็กๆ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะครับ เอ๊ะทำอะไรนะอึหรือโอ้ เพชรนินเขาไปอึแล้ว เพชรนินน้องเพชรจินดา ออกมาแล้ว ครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูแลหนูนะครับ ขอบคุณนะครับ จ้าขอบคุณจ้าไอพี่จ้าไอพี่จ้า สงสารหนูด้วยนะคะ สงสารหนูด้วยนะคะหนูไม่มีแม่ หนูไม่มีแม่มีพ่อเนาะ ขออาหารให้หนูด้วยนะคะ ขออาหารให้หนูด้วยนะคะ ครับขอบคุณทุกคนนะครับ